รุคาวะคาเอเดะ ผู้ถูกปลุกขึ้นมาจากการหลับไหลบนดาดฟ้า จากคู่อริของซากุระงิ เขาจึงได้จัดการคู่อริของซากุระงิให้อย่างไม่รู้ตัว เมื่อซากุระงิรู้ว่าเจ้านี่คือรุคาวะก็เกิดความแค้นฝังหุ่นเกิดขึ้น เฮ้ย ไอคนนี้นี่เองที่ฮารุโกะจังชอบ ซากุระงิก็ทำท่ายียวนกวนประสาทเพื่ออยากจะสร้างสงคราม แต่รุคาวะไม่สนใจซากุระงิและเอามือจกกระเป๋าอยู่ เมื่อฮารุโกะมาถึงบนดาดฟ้า เห็นรุคาวะกำลังเลือดออกอยู่ ก็คิดว่าซากุระงิเป็นคนทำ และยังพูดกับซากุระงิว่าซากุระงิแย่ที่สุด พลังคลื่นเตา ความรู้สึกของซากุระงิในตอนนี้ที่ถูกเข้าใจผิด เหมือนถูกพลังคลื่นเตาจากฮารุโกะซัดไปไกลแสนไกล และซากุระงิก็เข้าสู่โหมดเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ต้องอยู่อย่างไร้ตัวตน ต้องคอยหลบคนของเธอ โอ้โห พี่เจมส์ก็มา อีอีอี เมื่อซากุระงิกำลังอารมณ์เสียอยู่นั้น ก็ได้เจอกับผู้ชายร่างยักษ์อย่างอาคางิ ซากุระงิก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง เอาลูกบาสยัดเข้าไปที่หน้าของอาคางิอย่างจัง อาคางิก็ได้โกรธจัด และซากุระงิก็ได้บอกกีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่ติ๊งต้อง จนทำให้อาคางิโกรธมากยิ่งขึ้นเป็นสองเท่า เฮ้ย เฮ้ย แก จึงเป็นชนวนเหตุของการดวลบาสหนึ่งต่อหนึ่งโดยอาคางิต่อให้ซากุระงิสิบต่อหนึ่ง อาคางิต้องชูตถึงสิบลูก แต่ซากุระงิชูตแค่ลูกเดียวก็เป็นฝ่ายชนะแล้ว เจ้านี่เป็นถึงกัปตันบาส ต้องใช้วิธีหนูวิ่งหนีเหยี่ยว มีแค่วิธีนั้นวิธีเดียวที่สามารถจะชนะเจ้านี่ได้ อาจารย์ เทนกวาดลานเปิดปุ่มสตาร์ทเข้าไป ฝีมือไม่ดีแต่ฝีเท้าไวมาก ทุกคนที่ไปดูต่างหัวเราะเยาะกับอึ้งถึงความบ้าคลั่งของซากุระงิ รวมถึงรุคาวะด้วย มันทำอะไรของมันวะเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพากย์ Slam Dunk EP สอง ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลุงโยGAMERขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ